โอเค ต่อไปเลขอะไร
เลขเจ็ด
ไหนคำอ่าน เจ็ดอยู่ไหน ดูสิ
นี่ไง
เก่งมาก ขีดเส้นเลย
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะน้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับก็กำลังทำการบ้านกันอยู่นะครับพี่แอมเป็นคนสอนนะครับสอนการบ้านน้องโก๊ะ แล้วพี่แอมไม่มีการบ้านเลยครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้พี่แอมสอนการบ้านน้องโก๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ
สอง สองไหนเลขสองคำอ่านสอง
สอ งอสอง
เก่งมากเลย
อ่าน้องโก๊ะทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเหลือเพียงเขียนชื่อเท่านั้นนะครับ
ใช่
อ่าน้องโก๊ะทำการบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันนะน้องโก๊ะนะ
เย้
รู้ยังเล่นอะไรวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวมานะจ๊ะ <laughs> ตีจังหวะอะไรครับน้องโก๊ะครับ
ตีตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ
ตึกตึกโต๊ะไหนตึก ไหนโต๊ะ <laughs> อ่ามา มาปูจิ๊กซอว์กันก่อนครับ
ว้าว สีแดง โดเรมอนมอนมอนโดเรมีมีมีชิซุกะ
มอนมอนมอนโดเรมีมีมีชิซูกะ
โดมิตะ ใครชนะได้เป็นใจแอน
ใคร
ใจ
ใจ
แอน ใจแอน
ใจ ไอใจ
ใจแอน เย้มาหัวเรามา อันนี้ไหน
เดี๋ยวก่อนพี่แอมเมื่อกี้พี่แอมออกอะไรครับ พี่แอมไม่ออกกระดาษน้องโก๊ะออกกรรไกรไม่ใช่เหรอครับ
เออใช่
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรี footage ดูก่อน
ใจแอน
อ่าโอเคครับน้องโก๊ะพี่แอมครับเมื่อกี้พ่อดูผิดนะเป็นพี่แอมชนะถูกต้องแล้วนะครับอ่าน้องโก๊ะพี่แอมครับมาทางนี้ครับว้าวันนี้พ่อมีอ่าเจ้ากล่องทรายวิทยาศาสตร์หรือว่าทรายแม่เหล็กให้หนึ่งกล่องนะครับพร้อมอุปกรณ์เล่นทรายกันนะ
เย้ ว้าว
อ่าพร้อมแล้วแกะเลยครับเด็กๆครับ
ว้าว
นี่
นี่ อันนี้เป็นแม่แบบนะเพื่อนๆ ว้าว
อันนี้ทรายให้มาอย่างหนักเลย
ว้าว โอ้ทรายหนึ่งถุง
นี่อันนี้เป็นที่สูบลมกับที่ตักทราย
ที่ตัก อันนี้ก็
อะไรเอ่ยแกะเลยพี่แอม
อะไร
เจ้ากล่องเล็กๆนี้จะน่าเล่นไหมนะมาดูกันครับเพื่อนๆครับ
เย็นดีนะ
มันต้องทำอะไรนะโก้เห็นมีที่สูบลมกับอะไรเอ่ยเนี่ยพี่แอมกำลังแกะอยู่ครับ
มันเป็น คืออะไรอ่ะ
What is this?
โอ้โอ
โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ เอาไว้สูบหรือเปล่า สูบแล้ว
ใช่แล้วครับพี่แอมครับ
ว้าว
มันคือบ่อทรายเติมลมนั่นเองครับ โอ้โห กรีดอะไรเบอร์นั้นครับน้องโก้ถอยหลังไป
นกโกชอบโกชอบ
ถอยไปถอยไป อ่าน้องโก้เติมลมเลย
เติมเลยเติมเลย แย่เข้าไป สูบ
จับจับด้วยครับพี่แอมจับให้น้องด้วยครับ อ่าเป่าลมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี
มอง่ไปมองมาก็คล้ายๆกับสระน้ำเป่าลมอยู่นะน้องโกะ
ใช
ใช่
แต่นี่เป็นบ่อทรายนะครับพี่แอมแกะทรายเลยครับ
เทออกมาเลย
บ่อทรายจิ๋วของเรา ว้าว
ว้าว
สัมผัสทรายหน่อยสิน้องโกะ
อุ้ยมันเป็นแบบเหมือนทรายดิ้นได้อ่ะ
มันแบบละลาย
ว้าว
มันมีทรายเป็นชีวิต
โอ้เป็นอย่างนี้เลยทรายมีชีวิตก็พอ
ชายมีซีชายมีชีวิต
โอ
ไม่พูดยากจัง
้
ทรายมีชีวิตโอ้โหมันแปลกๆดีนะครับไหนน้องโกะ
เนี่ย
โอ้โหพี่แอมทำแบบเมื่อกี้ให้ดูหน่อย
โอ
โอ้โหดูทรายไหลครับอ่ามาตักทรายใส่แบบกันครับน้องโกะพี่แอมครับ
้
ตัวแรกของน้องโกะคืออะไรครับ
ปูครับ
ของพี่แอมเป็นหอย
ปูอัด รถปูอัดของพี่แอมเป็นหอยนะครับไอ้วางตรงไหนดีเพื่อนๆถึงจะเห็น
ตรงนี้ไหม
อ่าวางเลยครับ
โอ้มันนุ่มมากเลยอ่ะ
วางเลยครับวางเลยครับ
หนึ่งสอง ชาดาม
ว้าวเป็นหอยครับดูของน้องโก้ครับ
ว้าว หอยไหนโกะ
ของน้องโก้เป็นตัวอะไรเอ่ย ของน้องโก้หลุดจากแบบครับกลายเป็นเอเลี่ยน <laughs> ทำไมถึงหลุดแบบก่อนที่จะคว่ำล่ะครับน้องโก้ปลาดาวของพี่แอม
มนุษย์ดาว
แล้วก็ปลาวาฬ
ปลาดาว
ว้าว
ว้า
ทรายแบบนี้มันดีกว่าทรายในบ่อของเราตรงไหนครับพี่แอม
มันนุ่มกว่า
มันนุ่มมันเหนียวมันเกาะตัวในแบบดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเวลาเราจับดูสิครับ
มันเหมือนแบบใช่ไหม
มันเหมือนมันเคลื่อนไหวได้จริงๆเลยนะพี่แอมดูสิ <laughs> คล้ายๆสลามใช่ไหม
ใช่
ว้าวทรายมหัศจรรย์
มหัศจรรย์จริง
ทรายแม่เหล็กว้าวดูปลาของน้องโก้สิครับ
ๆชอบเล่นแบบ
โอเคน้องโก้ครับตรงนี้มีรถก่อสร้างอยู่ด้วยครับมาเล่นรถก่อสร้างกันด้วยดีกว่า
ว้า
ว้าว
ว
เอาไปตักทรายกันครับพี่แอม
โอ้
พี่แอมได้แมคโครเล็กมาหนึ่งคันครับเพื่อนๆกำลังจะตักทรายใส่รถดำอยู่แล้วครับ
ตักไม่ขึ้น ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิน่ารักจังเลยพี่แอม ซูมไปใกล้ๆครับ โอ้โห้
โอ
เต็มจอแล้วก็ใหญ่อยู่นะพี่แอม
อันนี้ตักมา
แมคโครของเราลอยได้อะครับ
โอ้ย นอน โอเค
รถดำจะจมทรายไหมครับน้องโก้ครับ โอ้โห ไปได้เฉยอะครับพลังมือครับ ถอยถอยเท พี่แอมกำลังใช้เจ้าแทรกเตอร์ดันทรายอยู่นะครับน้องโก้ก็ใช้แทรกเตอร์เหมือนกันนะ ของน้องโก้นี่เป็นรถอะไรครับ
นี่เป็นแบบนี้
นี่เป็นรถแทรกเตอร์แบบนี้นะครับสมัยพ่อเด็กๆพ่อเรียกว่ารถแมงมวยนะครับ
แมงมวย
น่าใช่ตั๊กแตนตำข้าวอะครับ อ่าของพี่แอมนี่สีเขียวกลมกลืนก็ทรายเลยครับเพื่อนๆครับ
นี่แบบนี้เลย สวย มาด้านต่ออ่า
ดันทรายกันต่อครับในบ่อจิ๋วครับ
อ้อชน
อ่าน้องโก้พี่แอมครับเรามาเล่นซ่อนหารถกันดีกว่าครับเดี๋ยวให้น้องโก้กับพี่แอมนะครับเอารถซ่อนในทรายนะแล้วก็ผลัดกันหานะครับอ่าพี่แอมครับเลือกครับน้องโก้เลือกเลยเลือกมาหนึ่งคัน
ว้าว
ของพี่แอมคือ
รถดำค่ะ
อ่ารถดำครับ ของน้องโก้เป็นรถตั๊กแตนตำข้าวนะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันซ่อนนะครับน้องโก้หันหลังครับ พี่แอมซ่อนก่อนเลยครับ ดูซิพี่แอมจะซ่อนตรงไหนนะซ่อนให้เนียนนะครับแล้วก็ต้องทำที่หลอกด้วยนะ ทำที่หลอกด้วยนะครับ พี่แอมซ่อนไม่เนียนเลยนะครับเท่าที่พ่อดูนะครับอย่างนี้น้องโก้จิ้มทีเดียวถูกแน่นอนเลยครับโอเคหมดเวลา น้องโก้ครับ น้องโก้ครับมองพ่อกันครับน้องโก้ต้องเลือกเพียงครั้งเดียวนะครับจิ้มให้โดนนะหนึ่งสอง <laughs> โอเคตาน้องโก้ซ่อนครับพี่แอมหันหลังครับซ่อนให้เนียนนะอย่าให้เหมือนพี่แอมนะครับ ซ่อนแล้วต้องทำที่หลอกเลยนะครับว่าซ่อนตรงไหนครับ สองพี่น้องครับเหมือนกันเลยครับพี่พี่แอมครับหันมาครับหมดเวลาครับ พี่แอมพี่แอมมองพ่อกันครับ อ่าจิ้มครับพี่แอม เจอไหม
นี
โอ้
่
ง่ายเกิน อ่าเป็นไงครับน้องโก้พี่แอมครับบ่อทรายจิ๋วของเราเล่นสนุกไหมครับ
สนุกมากชอบมากเลย
สนุกมาก
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้พี่แอมแล้วก็พ่อต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะครับแล้วกลับมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย